วันนี้ครูอุ้มมุมสบายนะครับ ก็จะพาทุกคนมาฝึกคิดเลขเร็วอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูในเรื่องของการหารบ้างนะครับ ก็คือการหารจำนวนเต็มสิบหรือจำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์นั่นเอง แต่หารด้วยห้านะครับ เรามาดูกันครับ มีเทคนิควิธีการยังไงนะครับ อ่ะอันดับแรกนะครับ ง่ายๆครับ ให้เราตัดศูนย์ทิ้งเลยครับอ่าข้อที่หนึ่งนะครับ ยี่สิบหารห้าเราตัดศูนย์ทิ้งแล้วเราเอาสองมาคูณกับสองนะครับสองคูณสองเป็นสี่เรียบร้อยครับ อ่าข้อที่สองครับ ตัดศูนย์ทิ้งเหมือนเดิมครับ เราก็ห้ามาคูณสองก็จะกลายเป็นสิบเห็นไหมครับ ง่ายไหมครับอ่าข้อต่อไปครับ ตัดศูนย์ทิ้งครับเจ็ดคูณสองก็จะกลายเป็นสิบสี่อ่านะครับ ต่อข้อต่อไปครับ ตัดศูนย์ทิ้งเก้าคูณสองก็จะกลายเป็นสิบแปดโอ้ง่ายมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราไม่ต้องไปตั้งหาร ให้ยุ่งยากเลยนะครับ ถ้าเป็นจำนวน เต็มสิบหรือจำนวนที่ลงท้ายด้วยศูนย์แล้วมาหารด้วยห้านะครับ วิธีการก็ง่ายๆก็คือตัดศูนย์ทิ้งนะครับ ข้อนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบหารห้าก็ตัดศูนย์ทิ้งเหมือนเดิม ก็สิบสองมาคูณกับสองก็เป็น ยี่สิบสี่เห็นไหมครับ ข้อต่อมาครับหนึ่งร้อยห้าสิบหารห้าตัดศูนย์ทิ้งก็เอามาคูณสองเหมือนเดิมก็จะเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบนะเรามาดูครับฝั่งนี้บ้างตัวเลขจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ตัดศูนย์ทิ้งครับแล้วก็มาคูณสองก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สี่สิบสี่อ่า สองร้อยห้าสิบหารห้าเราก็ตัดศูนย์ทิ้งครับก็เอายี่สิบห้ามาคูณสองก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ อ่าง่ายมากเลยนะครับ สองร้อยแปดสิบหารห้าเราก็เอา ตัดตัดศูนย์ทิ้งแล้วก็ยี่สิบแปดมาคูณสองนะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบหก อ่าห้าสิบหกนะครับ อ่าต่อไปครับตัดศูนย์ทิ้งครับแล้วก็สามสิบมาคูณสองนะครับก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ หกสิบโอ้ง่ายมากเลยนะครับต่อไปสี่ร้อยห้าสิบหารห้านะครับเราก็ตัดศูนย์ทิ้งครับก็เอามาคูณสอง สี่สิบห้าคูณสองก็จะเป็น เก้าสิบอ่านะครับข้อสุดท้ายครับ ตัดศูนย์ทิ้งนะครับหกสิบสองอ่ามาคูณสองนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหมครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เห็นไหมครับเราหารแต่ละข้อใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียวนะครับ ฝึกทำกันบ่อยๆนะครับยังไงครูอุ้มก็ฝากติดตามเทคนิคดีๆไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ